ดวงเป็นคนรวย 5 ราศี ชีวิตกำลังรุ่งโรจน์ จะเปลี่ยนไปในทางที่ดี รวยไม่แบ่งใคร มีใช้เหลือเฟือ อันดับหนึ่ง ชาวราศีกรกฎ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎ ถือว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินโดดเด่นอย่างมาก ในช่วงนี้เปิดสมุดบัญชีก็ชื่นใจ เพราะตัวเลขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจค้าขายจะปังมาก มีโอกาสที่จะได้หยิบจับเงินก้อนโต ผลกำไรก้อนโต เรื่องโชคลาภก็มีเข้ามาให้ชื่นใจ จะสุขสมหวังสำหรับชาวราศีนี้ อันดับ 2 ราศีพฤษภ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภ เรื่องเงินเงินทองทอง ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยม เพราะดวงของคุณนั้นมีเกณฑ์ได้เงินทอง และโชคลาภแบบจัดเต็ม ในช่วงนี้ในส่วนของรายได้จะมีเข้ามามากกว่าปกติ จะมีเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ไม่มีสะดุด เงินทองราบรื่นดีมาก ส่วนในเรื่องของโชคลาภนั้นก็พอมีเข้ามาให้ลุ้น มีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จดังที่หวัง อันดับ 3 ชาวราศีพิจิก ราศีพิจิก ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม โชคลาภของชาวราศีพิจิก ส่วนใหญ่มาในเรื่องของการทำงานเป็นหลัก คุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อน หรือเงินพิเศษจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลัก ส่วนเรื่องโชคลาภนั้นก็มีเข้ามาบ้าง แต่บอกเลยว่าโชคลาภทางการงานจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ใครที่ทำมาค้าขาย หยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทอง ลูกค้ามากหน้าหลากตา เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ชีวิตจะร่ำรวยขึ้น มีกินมีใช้ 4 สำหรับชาวราศีเมถุน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม ยิ่งนานวัน ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ ชาวราศีเมถุนนั้นมีเกณฑ์ตั้งตัวได้ เพราะน้ำพักน้ำแรงเป็นหลัก เพราะฉะนั้นช่วงนี้หากอยากสร้างเนื้อสร้างตัว ให้พึ่งพาอาศัยตัวเอง ขยันทำงาน อดทน ธุรกิจต่างๆ จะราบรื่น สามารถขยับขยายได้ดี บอกเลยว่างานปัง เงินดี มีโอกาสที่จะร่ำรวยเงินทอง สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน ชาวราศีสิงห์ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีที่สุด น่าจับตามองมากที่สุดในช่วงนี้ ดวงคุณดีขึ้น ทั้งเรื่องของการงานและการเงิน ในช่วงนี้งานของคุณจะสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ หากวางแผนเก็บเงินดีๆ ช่วงนี้มีเฮแน่ ส่วนเรื่องโชคลาภนั้น ไม่ว่าจะเป็นลาภจากการลงทุน หรือลาภลอย บอกเลยว่ามีโอกาสสมหวังมาก ความรวยจะเริ่มปรากฏเด่นชัด มีเงินทองใช้ไม่ขาดมืออย่างแน่นอน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ